เมนูที่2นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ยินชื่อเนี่ย รับรองว่าจะต้องน้ำลายสอชัวร์นั่นก็คือพล่ากุ้งเผานั่นเองนะครับ เมนูพล่าเนี่ย คล้ายคลึงกับเมนูยำมาก แตกต่างกันที่พล่าเนี่ยจะใส่ตะไคร้ลงไปด้วยนะครับ และเนื้อสัตว์ที่ใช้ทำพล่าเนี่ยจะแบบกึ่งสุกกึ่งดิบกำลังดี เรียกได้ว่าแบบได้ทั้งความแซ่บได้ทั้งความหอมของสมุนไพรนะครับ ที่สำคัญมันทำง่ายมาก รสชาติจัดจ้าน เดี๋ยวไปทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวจะมาเริ่มทำน้ำพล่ากันก่อนนะครับ น้ำพล่าเนี่ยเหมือนน้ำยำมากๆ มะนาวน้ำปลา น้ำตาลนิดหน่อย มีกระเทียมพริก แต่ว่าเราจะใส่น้ำพริกเผาลงไปด้วย วิธีการก็คือว่าเดี๋ยวจะโขลกกระเทียมใส่ไปเลย พริกขี้หนูสวน ผมจะใช้ประมาณสัก 20-30 เม็ด พริกขี้หนูสวนนะครับ จะใส่เข้าไปตามความแซ่บที่เราอยากได้นะ ใครชอบรสจัดก็ใส่เข้าไปอีก โขลก การโขลกเนี่ยจะทำให้กลิ่นมันหอม แล้วก็เผ็ดกว่าเยอะนะครับ โอ้โห น้ำยำ น้ำพล่า เราจะใช้น้ำตาลนะครับ ใส่ไป 2 ช้อนชา แล้วก็น้ำปลาเข้าไป 3 จากนั้นนะครับ ต้องเพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดด้วยมะนาว พล่าเนี่ยจะเปรี้ยวนำ แล้วเค็มหวานตามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาให้แบบมะนาวมันจี๊ดจริงๆอะ สุดท้ายเครื่องปรุงของน้ำพล่านะครับ ก็คือน้ำพริกเผานั่นเอง ใส่น้ำพริกเผาไปประมาณสักเนี่ยประมาณ1ช้อนโต๊ะ น้ำพล่าของเรานี่แบบถึงใจมาก เดี๋ยวชิมก่อน ข้อควรระวังนะครับ น้ำพริกเผาแต่ละยี่ห้อ มีความเค็มหวานไม่เท่ากัน ยังไงปรับรสชาติน้ำพล่าของเราให้เข้ากันกับน้ำพริกเผาที่เราได้มานะครับ น้ำพริกเผาที่อร่อยต้อง เค็มหวานไม่ใช่หวานเค็มนะครับ ขั้นตอนถัดไปนี่พระเอกของเรานะครับ ตัดแต่ง ตัดหนวด ตัดขาเข้าซาลอนกุ้ง เอาหางไปปลายหางออกด้วยนะครับ แข็งๆนี่ตรงส่วนเกียงที่หัวเขาก็ออกด้วย พอเราซาลอนเรียบร้อย เราก็จะมาหั่นกุ้งเป็นครึ่งหนึ่งตามยาว หัวใช้วิธีกึก นี่ลงไปอย่างนี้เลย ใช้มีดเนี่ยตามความยาวแล้วกดลงไป ให้เปลือกมันขาดนะครับ ตอนนี้นะครับ กุ้งของเราเนี่ยถูกจัดระเบียบเรียบร้อยแล้ว เหมาะสมกับเตาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปย่างกุ้งกันนะครับ แต่ก่อนจะไปย่างกุ้งเนี่ยสงสัยจะต้องไปขึ้นเครื่องบินกันก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ครับ แค่นี้เอง อย่างนี้แหละ เราก่อเตานะครับ เพื่อย่างกุ้ง แค่6ตัวนั่นเอง การย่างด้วยเตาถ่านนะครับ มันได้ความหอมของจากไฟแล้วก็ของถ่านด้วย เห็นเนื้อกุ้งแบบกำลังสุกขึ้นเรื่อยๆสุกขึ้นเรื่อยๆ สุกประมาณสักไม่ต้อง 100% ให้เนื้อกุ้งยังมีความเด้งความใสอยู่นิดหนึ่ง อย่าให้มันสุกเกินไปเดี๋ยวไม่อร่อย เอาขึ้นเลยแหวบไป โอ้ย กุ้งเผาร้อนๆมาแล้วครับ นี่ กลิ่นนะครับ หอมกว่าเวลาเราเอาลงกระทะเป็นไหนๆ เทคนิคเพิ่มให้ความสวยงามของเรานะครับ โบท็อกซ์ช่วยคุณได้ทำเกรียมรอบๆ ให้แบบกุ้งเผามันแบบดูน่ากินอะ ลนนิดเดียว ตอนนี้นะครับ กุ้งเรียบร้อยน้ำพร่าเรียบร้อย สุดท้ายที่เหลือเลยก็แค่เครื่องสมุนไพรนะครับ เครื่องสมุนไพรของเรามีอะไรบ้าง นี่มีหอมแดงซอย แผ่นบางๆ ไว้ กระเทียมเราก็ซอยเป็นแผ่น พริกเนี่ยเพิ่มสีสัน เพิ่มความเผ็ดร้อนนิดหนึ่ง ใส่ต้นหอมโรยเข้าไปด้วยยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก สุดท้ายพระเอกของเราที่เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือตะไคร้ซอย เลือกตะไคร้ที่มันเป็นตะไคร้อ่อน เพราะว่าเราจะกินตะไคร้สด ใช้เฉพาะโคนนะครับ ที่หั่นออกมาแล้วเนี่ยมีสีม่วงๆอ่อนๆ ตอนนี้นะครับ น้ำพร่าเรียบร้อย กุ้ง พร้อม เครื่องสมุนไพรพร้อม เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยนะครับ ถึงเวลาต้องชิมกันแล้วนะครับ ครบเครื่องแบบนี้ต้องซัดเลย มันจี๊ดมากครับ คือแบบน้ำยำน้ำพล่าเราแบบจี๊ดขึ้นมาก่อน เนื้อกุ้งเนี่ยกรอบหวานแบบไม่ได้สุก 100% สุกกำลังดีแบบยังมีแบบความนุ่มความกรอบผสมกันนะ เจอตะไคร้มาก่อนเลยอร่อยมาก ตะไคร้เคี้ยวได้เลยเพราะว่าเราเลือกใช้ตะไคร้ที่เป็นตะไคร้อ่อน ใครไม่เคยทำมัวแต่ซื้อกินเนี่ยลองทำซะนะครับ มันจะเป็นจานที่แบบ สุดยอดที่สำคัญนะครับทำสดๆใหม่ๆ ย่างกุ้งใหม่ๆปุ๊บกินราดน้ำซอสน้ำพล่า อร่อยสุดๆ แนะนำต้องไปทำกินเอง เจ๋งมาก ผ่านไปแล้วกับ 2 เมนูเป็นยังไงบ้างแซ่บซีดไหมล่ะครับ เมนูสุดท้ายซุปเปอร์ตีนไก่ของโปรดใครช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ